บสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย เจ๊ทรายเฮามาอย่างเนาะว่าหนังกินบักโมอยู่งามๆอยู่พี่น้อง ป้าบักโมพี่น้องเอ้ย
สำนักกันเลยสี่สาวหา
แดงใส่ว่า
เอาไปลูก
สาวอีกเลย
ไปมีปลาลุง
แม่น มานั่งลงครับกินบักโมลูกหล่ะ
ไปลูกหลานกับลูกชายมามาแวะนั่งสนี่พี่น้องเอ้ย
อืมโดยโดยโดย
มาแวะเล่นน้ำเพิ่น
เพิ่นก็มาแวะลิดน้ำ แวะลิดน้ำลูกน้ำลานพี่น้องเอ้ย ลูกหลานกับตันเขาเมื่อดอก เมื่อวานนี่นะรถอันที่ว่าตามง่วนเฮาเลยเจ็บขาขางมัน
เจ็บกับเจ็บมาถึงเลย สนยัง
เจ็บก้มบ่ได้
อืม
ตกลงเลขออกอะไรที่ป้ายหลุด
ออกอะไรเลย
เอาสามสี่น่ะ
เด้อฮะอะ
มาซื้อเลขกวง
อ๋
สาม
เจ็ด
อ
สี่
สามสี่ค่ะออกตรงๆเลยค่ะ
เจ้าว่าว่าเจ้าสิซื้อเจ้าก็ซื้อกับเฮาเนาะดวงบ่มีเนาะเฮา
เซยเนาะ เรื่องบ่มี
สองคนเฮาเลย
สนีตามงัวพี่น้องเอ้ย
ถึกสะถึกถึกอัน
แม่น้องกิ๊กนะวูดวิดมันสิแลนฉลดห้าวก็โหลดแม่น้องแม่น้องแก้มบุ้มแล้ว
มันรอใส่แล้วมันสิแล่นใส่แล้ว
มาแล่นใส่เตงพี่
นั่นแหละมันมาแลมันจะเหมือนเล่นมาถึกมันแลตั้มมันจะเหมือนเล่นถึกนะ
<laughs>
ถ้ามันแดดจ้ะมันจะโดดจะตามเขาเลยเนาะ
คือชุมเฮานั่นแหละสิเจ็บ
เออ
ว่า
แม่น
อืม
แต่เฮาก็ยังเจ็บขาข้างเบิ่งนี่
ส่งเลย
นี่
มันถือเธอจะบอกงัวนะ
แม่น มันถือขาเฮาแล้วก็ถือถือกันนะก้นมันไปถือกระตา
ใครตลดบ่ลมเนาะ
แต่แต่โตมันถือเฮา
ใครตลดบ่ลม
แม่นมันก็งัดขาเฮาจังว่าเฮาเฮาเจ็บขาน่ะแม่น
กับปั๊บหลุดบ่มาบาด
งัวอยู่ป่ามันกระโดดมาใส่เนาะเหรอสาว
ยังโชคดี งัวน่ะอยู่ผู้ใดหลีกมาจนครึ่งครึ่งหนึ่งแล้ว เพิ่นก็ยังแล่นมาต่ำอยู่
แถมผู้เลี้ยงงัวบอกว่าผู้จ้างงัวเขาอยู่พุ่นแท้ๆหัวเพิ่นเอง
แม่นพระเจ้างัวอยู่พูนเพิ่นว่า
เออ
พี่น้องเอ้ยเมื่อวานเกิดเกิดอุบัติเหตุ
บ่ได้บอกเพิ่นเนาะว่าจับไว้ให้ในงวดตัวนี้นะ <laughs> มัน
อืม บ่ได้เฮ็ดเฮกติเนาะ
อะไร
สิเอาอันขึ้นรถบ่
งามได้งัวตัวน่ะ
งามหั่นแหละ
คอยสิจ้างเจ้าดอกให้เจ้าจับขึ้นรถให้คอยแน่บ่
บ่เทิกลงว่าแม่วะเฮ้ย
งัวเถิก
แดงสีมุมมุม
อืม
หัวตัวน่ะ
มันหักกันแดงมุมๆจักหน่อยงามงัวน่ะ
อืม
อืม
มันมาตำซะนี่นี่บ่งามดอกซะนี่ยังเจ็บจ้ะ
ของมันเห็ดโพโวมันตื่นอย่างคือมันตื่นนะมันเบิ่ง
อืม
มันแล่นออกมาใส่โลดอยู่ครึ่งหนทางพุ่นน่ะทางถนนใหญ่น่ะ
ที่จริงอะผู้เจ้าน่ะลื่นยืนหลัดอยู่ทางหนทางงัวอยู่ของหนทางทั้งรูปมันโผล่ออกมา
แม่น แม่นแม่นแม่ แม่น
อืม
จังหวัดตำซะเมื่อวานน่ะ
อืม
เขาก็สิฮู้จักอยู่ว่าเขามี
ดีอันดียังแบบว่ายังขับรถแข่งเนี่ยจังหน่อยคันแม่นว่าล้มน่ะก็โอ้ทั้งรถทั้งคนจะสิไปคนละที่บ่จัก
อืม
เนาะ
อืม
ว่านั่นน่ะ ดียังว่าเราไปทำบุญมาก็เลยโศกแก้มซวยหน่อยจักหน่อย
อืม อืมถือเหล็กเท่าไรเฮ้ย
ยี่สิบบาท
อืม
สมเฮาที่บ่ถึงหยัง
มันเด้ นางหนัดเด้
สามพัน
อืม
ซื้อนำกันเฮ้ย
สามพันกีบกับสิบบาท
อืม มันออกหาโมงหกโมง
ซื้อเลขลาวเลขเวียดบ่ซื้อ
ซื้อตรงเลยนะสมมติ
อื
เอาลาวเลยว่ะ
ม
ซื้อลาว
เออ
เจ็ดสามสี่ให้มันรถก็เจ็ดแล้วรถนะ
อืม
ห้าพันนะห้าพันเราเห็นงัวเต็มถุงหน้าพันกับจะเหมือนกับตำงัวมาอีก
อืม ฮันเด
แม่น
อืม
แล้วกันนะ
เอ้ายายจะบอกกินน้ำติ
นี่ได้ซื้อวางนี่ได้ว่าบ้านบ้านละโองเนี่ยน่ะให้บอกว่าเอาก้มเจ้าว่าผ้ามาเหลื่อมเด้อผ้ามาเหลื่อมเด้อน่ะก้มซื้อเลขแก
น่าได้
<laughs>
ยังไม่ได้ไปเอาเงิน
ยัง
ใช่ทางเพชร
เนี่ยเขาจะหาอีกบ่ค่ะ
หายเขาส่งบิบิใบบินมาอยู่
จะเพื่อนเขาอยู่ใจ
โอ้ยบันไดม่วงนี่นะ
หอยม่วง แม่นางหงเห็นเด้
แม่เศร้าแก่นนั่นน่ะ
พี่น้องแม่นางหง
มาเด้อพี่น้องมากินหมกม่วงกัน
ก็เลยว่าโอ้ยน้องนัดเขาไปทำบุญมาว่ะ
เออเละปะ
ก็เลยได้ถึงถึงเจ็บแน่คันแม่นว่าบ่ไปทำบุญมาก็จะว่าสิเจ็บแฮงบ่จำวันน่ะ
เตือนทุกคน
โอ้เขาก็รอรอขายเลขของพุ่นเนาะ
ซื้อทางโทรศัพท์
โทรซื้อ
โทรซื้อเอา
นี่เขาจบตรงไหนนี่ อะไรใหม่วันนี้จังเหมือนบรรยาย
ปลา หวานบ่เนี่ย
เขามากินผู้เดียวหรอก
รู้ว่า
เจ๊หวานบ่เจ๊
หวาน
แม่น้องกิ๊กเอามาพี่น้องเอ้ย
มันยึกชื่อมา
แม่นแม่น้องกิ๊กซื้อมาแล้วก็
ถั่วดินเนี่ยก็ของผึ่นเอง
แม่นเพิ่นต้มมานี่
ถั่วดินปลูกเองเลยพ่อ
แม่นแม่นบ่เฮ้ยโอ้
ยังปลูกแน่ในก็บางม่วงนะ
ปลูกกับ
อืม
แม่น
ว่าเอาได้ก็เป็นหมากเลย
วัฒนี่แหละ
ก็ไปลกเอามาเช้านั่นน่ะ
ปลูกเองนะจ๊ะ
เต้ง
ล่างกบอะไรอย่าง
ในทางเคียงหน้าคนนะ
แล้วก็ไปกินเนาะ
อืม
พี่นาเด้อสิปลูกหลายๆเบิ่งเตรียมมาดิน
อืม
อืม
เด้อพี่ดา
มา
เขิน
แหม
เขาคือว่ามันจะเป็นนั่นบ่
เอาเอากับผัวพี่นาเด้อคนสิปลูกหลายๆเบิ่งว่า
อืม
เป็นจังได
อ่า
คือว่ามันจะเป็นเสียงดินเนาะ
ว่ามันดินทรายได้หน้าคนนะ
อืม บ่เป็น
อันนี้ก็แม่นบ่
อืม
แม่น
แม่น
แซ่บเลยเนาะพอได้กิน
แม่น ลกมาเช้านี้
สดๆเลยลกมาแล้วก็ล่างล่างแล้วก็ต้มเลยนี่
ไปเมื่อน่ะก็เห็นอยู่บ่
ต้มแล้วก็มาเลยนี่
ถ้าคิดว่าสิบได้กินนะ
โอ้
สำหรับมังโม
อืมสมัครบังโม่บ่ลูก อืม
เมื่อคืนกูละข้อมึง ว่าชาวบ่มาอะไรแล้ว แม่มันเกิดแน่
เลย มันเกิดน้อง
ขาห้องคนตก
ก็ไปบ่
แม่น
เอาออกมากับบังหำ
<coughs> เขาเห็นอยู่
จน มันเป็นสามทุ่มว่าจากเมืองคืน สามทุ่มกว่า
อืม เพิ่นคนมาหลายบ่
กะอืมกะอยู่
อะไร
อืม
บาบอยบามีเมืองเทน
<coughs> อืมอืม
วิ หัว มวยหัว
อืมอืม
แล้วก็ซาว่าหัว
อืม
ใครอีกวะ บุ้มอันเต้
เขาจะเตี้ยเด้
อืม
เท่านั้นล่ะ
อืม คนมาร่วมงาน
เยอะเกาเหลากับลูก
โอ้โดย
พอแล้วร้อยอาหารร้อน
มาพี่มาพี่
ไม่ขอขอขอ
อากาศก็แดดแดดได้นี่พี่น้อง
อันนี้นะ
มาพี่มาพี่มาพี่
ขาวๆนี่คือว่าแดดเด้อพี่น้องเด้อ แดดแห้งแห้ง แดดแบบนี้นะฝนสิตกแล้วเนาะเจ๊
แม่ มันตกลมตกแห้งๆ
แดดให้เขา
ตกกระตกถั่วฟ้าพายุ
เอาจนน้ำใจแข็ง
มันแดดให้พ้นสัตว์ให้
แม่น
ว่านแต่บรรณาการ
เขาสัตว์
โอ้เย็นเอายังใกล้เลยนะ
ไปหาหน้าพญายทนเพราะว่าเฮ้ยกูเมื่อยแต่มันกูบุกูพาลงคลองเฮ้ยมันแก่งอยู่เนี่ยนี่เฮ้ยรถมัน
ก็แม่นหั่นแหละ
อายุแล้วเฮ้ย
จมอยากติดตีนมัน
ดินดาก
อ่า
หัวเซ็ตว่าลมทัน
ดินเหนียวนะ
ก็มื้อเฮาไล่เจ้าเมื่อกับบ้านเฮาฝนตกบักแฮงๆนี่บัดโทรถามเจ้าเจ้าบัดบ่มี
ผัดบ่มีผลทางนั้น
โชคดีหลายเติบเอากี่ว่าเจ๊ซ้ายสุกไซเซ่ลงคลองแล้วแหละวะ
ผลเพราะว่า
ผัดพ่อวิทยาพญายทนไปผัดแห้งเถิงๆมาดิอ้าว
เอ
กดตัวนี้นี่
กูละว่าสิเซ็ตว่าคำมันยาวนี่นะล่มแท้ๆ
อ แม่นแม่น
คอยเมื่อคอยไปตลาดเมื่อพี่โอ้โห
มันอยากล่มแต่แต่วิทย์ครัวนาการที่ไปวันว่านนี่นะ
ทางมันเปื้อน อืมอือๆ
มันล่มกับบ่แห้งอยู่ดอกเนาะสิจับรถ
ด่าเพ่งผ้าลูกผู้เดียว
หลกเดียว จับรถหลกเดียวหาเดียวลังเดียวหาคน
อืม เกือบล่มเลย
เลี้ยวหาไผไผสิจอด
เครื่องนั่นเครื่องครัวนะ เครื่องครัวไปพังนะ
เขาก็ โอ้แม่มันอันอันนั้นน่ะมันดินดากมันลื่น
อืม
ดินทรายอร่อยอ่ะ
ตกแห้งกับเปื้อนดอก
แม่น
เอาเลย
เออใจอยู่ทางหน้าบ้านในแถวทางนี้
อ๋อ
อืมรู้จัก
โอ้ยน้องอเนย
เกิดไม่เท่าทั้งพี่ลูกกัน
ฮู้ฮู้จักว่าเกิบแม่เฒ่าแล้วก็เก็บไปให้
ใส่คือกัน
สีเดียวกัน
เพิ่นเพิ่นใส่เกิบเฮาแล้วเพิ่นไปเก็บเกิบให้เจ้า
เอาเลย เอาเลย
อืมน้องอเนย
นี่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 
เอาบ่มีไผกินบักโมเลยบ่บักโมเรือคนบ่
กิน
จักสิกินตัวใดพี่น้องเอ้ยนะอัน มีอยู่สองอย่าง
ตัวคือบ่มาซีเคยคือบ่เว้าเฮีย
ต้มถั่วดิน
บ่
อืม
มัน
ตกตั้งกล้องไว้ตกมาซีติ
บ่มันต้องตั้งมาทางนี้
มันบ่งามบ่
มันดำมันต้องจำตลอดเลยนี่ พี่น้องกำลังห้ากำลังห้า
ใจหลอกหนาเพิ่น
งูเจ้าเจียวทางเก่าโพดโพ
นี่จะให้หลอกหลอกหนา
ลอยลอยเอาเลย
อย่าเริ่มนะนั่งหลอกให้เริ่ม
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ยอย่ากลัวเลย
เฮากระบอกน้องอ้นเนาะเนาะแม่ซาโอะอะไร
โอ้ยมันบ่ถึง
น้องคำนำ
หลอกหนา
นะ
โซ
ให้ในเด้อเพิ่นนะ
ทางคำนำโซ่ห้าห้องลิ้นนั่นแหละพี่
เด้อ
มาพี่ลอย
น้อง
เอามามาพี่
แต่หัวก็ใช่คำว่านั้นเรื่องท่ายเพิ่นจังหลอกเพิ่นน่ะหลอกหนาให้ในเด้อ
<laughs> หลอกนาให้เป็นน้องกิ๊กแน่หลอกไว้อันนี้มันอยู่ของเก่า
อ่ะซื้อ ซื้อซีซีมาสิหลอกกันเนี่ย
<laughs> อายุคือเก่าเนาะหลอกหนา
หลอกทั้งวันเลย
ใช่แล
หลอ้กทั้งวัน
ว
เวลาเขาถ่ายเขายังหลอก
เลย
แม่
บอ
อืม
หลอกกูเถื่อบอ
สิไปหลอกได้อืม
พาหลอกกูเถื่อ
อืม
อืม
หลอกบ่ได้ดอก ถ้าเห็นบ่เป็น
คนง่ายๆว่าซะ
ในวงมนมันไม่ใช่มีกระแจหันนะเวลาเขากดหนามันนะ
แม่
เขาก็กดหมองกระแจมันก็เรืองเออขึ้นมา
เออ นี่เขาหลอกแล้วสะ
หลอกเลย
โอ้ย
ต้องต้องบอกวิธีแต่งหลอกด้วยนะ
มันอ้าปากกลมๆแบบนี้ก็จ้ำปรับเข้าไปโลด
อืมวงมนนะ
ลอยลอยเอาเลย เอาถูเอาก่อนถูเอาก่อนถูเอา
พี่น้อง
มัน
ก่อน
เลย
อ้าปากโป่งๆมัน
หมักโม่สิออกทางดังกูสู้
เออเอ้ย
อืมจ้ะ น้องหนัดไปใส่ปะ
อยู่เทิง
อืม
ยังลุงล่ะ หึ อันนี้ไปให้พ่อใหญ่ส่งนมให้อะ
อะ
โอ๊ยเฮีย
มีสอง
โอ
ฮะ
้
บอบอบอ อยู่เทิงกันหน่วยหนึ่ง
อ่ะลูก
อยู่เทิงกันหน่วยหนึ่งแม่
เสร็จแล้วค่ะ
พอ เอาพาเราไปหามันเต็ม
เอาลงมาเดี๋ยวพอใส่จานค่ะ
มึงแนมยังบักอัน
จักมา
ลูกเด้อจ้า
บักอะไรบ่
หืม
สาคร
ใส่พร อีลาจะขึ้น
ไปเมื่อ
ลงไหนร้อย
มายังลูก
ไม่ใช่เมื่อนะ
ไปเพิ่ม ผ่าตัวนี้ก็ได้
ผ่านแล้ว
เอาจานมา รถเขาเจ้าคายยัง
ชัก สนี่นี่จะแนมผู้บ่าวแล้วสนี่นี่
โอ้ยพยายามบ้าเยอะอยู่แต่ว่าแนม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถไอ้หน้าประมาณรถ ห้องอาคาดำ
ครับ
เอาลูกขึ้นเลย
ถูกอีกแล้ว
<laughs> อุ๊บไปเบิดสะอาดมึงดู โอ้ย
อืมขั้นขั้นอีชนี่บุขึ้นมามันก็บุขึ้น มันก็หลอกเพื่อนน่ะนะ อีชนี่ขึ้นมาจึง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 
อืม มักไปเอา เอาเลยลูก
ไอแน่ไอแน่
อันนี้บ่ลูกอืมกว่าไปขึ้นมา
ลาแล้ว
น้องแท็กยาเลย
เดี๋ยวหมอกินข้าวในหม้อยาหมอเกลี้ยงกันนั่นแหละ
อย่าได้ล่ะ อืม
อันยังลูก
อันนี้ครับว่า เอาจากนั้น
บอเอาอาจารย์ใหญ่ๆเทิงผมเพาะ เอาสองจาน
เจ้าเจ้าโอ้ย
เอาเนื้อเอาไปไป เนื้อ เดี๋ยว
น้องกิกกี้นี่ยิ้มยังได้เราไม่น้องแกมบุมนี่นะ
จานหนึ่งเห็ดเมนู
ยิ้มเรื่องหลอกหน้าจอโทรศัพท์เฮาเห็ดบ่เป็นเฮาว่าหลอกในเด้อหลอกในเด้อ
หลอกให้กูได้เด้อ
จักหลอกแบบใดบ่
จักหลอกยังมันบ่
ไอ้นั่นก็สิร้องเพลงหลอกหลอกนะคะแนน
เจ้าก็บอกกินแต่นี่ โม่นะเฮ้อ
อยากกินอยู่เด้
โอ้โห
คงโดดอีกเลย
โอ้โห
นี่ลูกนี่นี่ป้าเอาใส่ยังไง
อิ้ว
พุ่งดุเลยนะคะ
ที่จะเฮลกับเฮล
เฮ้ยสุกโตกินเลย
เฮ ลอะไรคือเฮลสนุกสนาน
แม่น
ใช่
จานตัวใดบอกแล้วเลย
เฮฮา
จานยาวๆพอเอ้ยโอเคเลยสุดยอด
อืม
<laughs> อ้าวอีเลยลงมายานะ
ลงอีกแล้วพี่น้อง กราบสบายดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็จะขอลาที่เพลงนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนี่ป่าเด้อขอโทษละลายเด้
ช่องแม่น้องแก้มบุ้มเด้อเด้อพี่น้อง
อ สบายดี
ตอนนี้ก็